สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบ่อน สื่อซ่องสดจากคือเก่าพี่น้อง เป็นหวัดพี่น้องกึกกักกึกกักขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องนะ แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วเนาะ โอ้ตะเวนขึ้นแล้ว เฮาก็สิไปเฮือนป้าพี่น้อง เฮาสิไปหาเก็บผักเก็บหญ้าเนาะเอาไปลวกกินเลย บ่มีแนวกินเด้อพี่น้อง อากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาเงินมื้อวานบ่เข้าพี่น้องแต่มันเป็นหยังเนาะ มันออกช้าบ่แต่กานะมันคือออกไวแท้ ไปเอาเงินมื้อวานบ่ออกพามื้อมื้อนี้แล้วนี่ไปเอาเงินมื้อนี้แล้วนี่พังเบิ่ง แจ้งเงินบ่เข้าจ้ะพี่น้อง เข้าคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นหยังคือบ่เข้าไปเฮือนป้าพี่น้อง ป้ากับป้าเฮานี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ลงไปเก็บหญ้าเก็บผัก อยู่สวนป้าพี่น้อง ป้าก็ เป็นนะ เป็นเอื้อยแม่ของเฮานะพี่น้องป้าเฮา อากาศก็ดีดีพี่น้องตอนเช้าเนาะ ก็เย็นอยู่ อากาศเย็นพี่น้องเย็นก็บ่แรงปานใด มากับลูกสาวพี่น้องลูกสาวสองคนพู้นอยู่หน้า ลูกสาวสองคน เมื่อวานว่าไข้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยอื้อเลอะ ผูกแขนเนาะ เลอะผูกแขนว่าไข้มาเลย เจ็บคอมาเลยพี่น้องแล้วเฮ็ดได้ มื้อวันศุกร์ก็สิไปกินดองว่าไก่พี่น้องถือว่าเชิญคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ได้มาเชิญแล้วก็ผูกแขนต่อเลยปื้ย ตอนเช้านะไปตอนเช้า ฮอดบ่ายฮอด สิบเอ็ดโมงพี่น้อง พาสายไปโรงเรียนบ่วะ นักศึกษาโอ้ย ภาษา ฮะ ไปโรงเรียนล่ะ คือแม่เอื้อยแม่อันเดนะ อาจจะปล่อยไก่บ่ อ้าวตัวเล็กข้าเห็นยังนี่ บ่เจ็บขา ฮะ อ้าวตัวละครบนะ โอ้ยมันคือควงแท้ ป้าลูกไก่คอยมันขึ้นเงาบ่เนี่ย นะ ตัดสิบล้อแท้นะ
ใครมาใช้
เด้
มาใส่ กูปล่อยแต่ว่า
บ่ คือกระโศกกระเซ
บ่ได้ข้ามขึ้น
เออ มาเป็นอ่อนครบบ่
อืม
โอ้ย
มันจะไล่จะล้วน
มันไปกินข้าวจ้ะ
กินนั่นแหละคุณอยู่ว่าจะบริเกลือมัน
โอ้ย
เสะเบิ่ง
มามาพอมาเฮาไปเนาะ
โอ้ยบอกมันน่ะเนาะ อ่ะมาใช่แล้วมากินน่ะ
ประหยัดมาเข้าไปจ้ะแมวพ่อแมวบ่
มาจะแม่กินกินกินเออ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 
แมวก็สองตัวบ่
เออแมวหาโตบ่
ปลาโท
แม่จะเสียกันเลยไม่ใช่มากินน่ะ
มา พูดลูกก็
กินกินเออเออ
เออมีหาตัวพู
ได้ใหม่ก็สาม
โอ้ย
ทำเสียเห็นครบหมดแล้ว
ประจักมาประจักแม่พี่น้องเอ้ย
ทั้งวันนั้นแล้วมาแมวก็เก่งมันสบายดีพี่น้อง
ปลา
เรียกมาหลายเขา
เออ
เขาเบิดมือเท่าไร
เออตัวคือกินเด้อสกกับกับกับพูด
ใช่เลยมากินเลย บอกมาซะ
มาเป็นลูกอ่อนพี่น้อง
มันหยาดมาหมูมันหยาดมาหมูมันแห่งกับบอกมาเขาแล้ว
<coughs> เออลูกนะอ่ะมันได้ มาหาตัวพี่น้องมีตัวงามเนาะ เตะ เอา บายเอาเอาเอาเสะ
แม่น่ะมากินกินนะ
เออมันตัวงามเนาะ
มันห่อนมาจากอย่างนั้นค่ะอย่าหัวมัน
คู่จุขี้เหยื่อนี่
รักแม่ไก่ช้ามันจูดบอก
มามา อากาศหนาวแฮงเอิ้ม
เยี่ยนแล้ว
ภาษาบางเฮียนแหละ
ก็น่าจะสิปล่อยแล้วนี่ สองสามมื้อละก็มี
มันหันหรือเปล่า
อืม
หรือว่าได้แล้วเรามาเป็นอ่อนกินไก่ได้ก็ปล่อยมัน
เออชอบอยู่แล้ว
ไปเลี้ยงเอาขึ้นไปขังไว้
ฮะ
มือเขาเกลือได้
เมื่อเขาซ้อมสอบแล้วก็ เขาช้านี่มื้อเช้าถวยมาแรงถวย
ถ้าสิถ้าสิขายสิได้เนาะ
อืมขายมันก็บ่ได้แล้วขายหัวมันหยังเลี้ยงกับเบิดเขา
คือก็แล้วขึ้นไปจำเตกันนะ เดี๋ยวก็ตัวเดี๋ยวก็ตัวไก่เดี๋ยวก็ตัวไก่
เลี้ยงไว้ไผ
มีแต่หัวขา ก็กล้วย ลำขา หัวขาจ้าบริโหดบ่นี่หัวขานี่ บ้าอีเตี้ย บ้า หัวคาแต่หัวคา มีแต่ มีแต่หัวคาไปนะ ป่ามัน หนาวเลย ฮักก็บ่สำบายพี่น้อง มาเก็บ เอื้ออีแม่เนาะ หนาวหนาวแฮงอีหลีอีหลอ เต้ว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  เต้วเต้วเต้วเออตอนนี้ฮู้เนาะ แมวพี่น้อง ตอนนี้ฮู้เลยหวะ
ยังหูเหรอ
แมวอีกแล้ว ฮะ นั่นแหละว่ะ หนาวเด้ถ้าจะไปอยู่ซ้ายเด้
ฮักกะลูกบ่
เออ
ฮักกะลูกมันหนาวแล้วลูกจะได้หนาว
แดดก็บ่แดดหนาวก็ ตั้งหนาวแบบได้ที่เย็นๆนะ
อุ้ยฮอดเลยคน
บ้านนำนอนต้นบกนั่นน่ะ
อืมจนมันแตกเลยเพราะมันมีเขียดกับเขาเลย น้ำบกแต่เดือนไหน
ถ้าเราพบกินหมากมันคายแล้วบ่ มันลำไยเนี่ย หดหดไปมันก็เสียน้ำซื่อๆ
โอ้ยบ่ทันเป็นแหละมันเป็นมันเป็นก็บ่เฮิง จักแม่นจักปีเลย แต่กูบ่ทันลงมาอยู่สิ
ว่า
อืม
คือบ่ให้เป็นหมาก
โอ้เกือบมันเป็นสิบปีพอ
มันคับปลูกนะพังไทยนะคือสิบ้าตายแท้
มาเป็นห้องอยู่
คันเดียว ปลูกสองปีได้ได้กินแหละ
สองปีบ่ได้กินดอกคำสี่หาปี
ว่า
เออ
แต่บางเกี่ยวยังบ่ทันได้กินก็บ่ข้าวหวานพี่น้อง หนาวหนาวแฮงอีหลี โอ้ย พวกขี้ฝุ่นอีหลีอีหลอ ขอโทษนะพี่น้อง ปัดคือเก่าล่ะปัดมันก็หล่นคือเก่าล่ะ
สูงหล่นบันได ปัดน้ำเต้ ปัดแห้งเลย
เออมันก็หล่นคือเก่าแล้วบายมา มันเป็นเป็นหมากคืออยู่นะ ปีนี้บ่ได้กินนะ ปีนี้บ่ได้กินปลาซิวหวะ
บ่หามันบ่กินแล้ว
บ่น้ำมันบกเด้ ไปมื้อก็ยังบ่มีไปไปผู้เดียวมื้อน่ะปะ พาแต่คำเชียงรายพู้นบ่มี เขาจูบเด้
ขาย ขายบันดบ่พี่ ขายไข่น้ำสิขยะ
โอ้ยไปหาปลาจ่อสิละเดี๋ยวเขาสิหายหัว
นั่นแล้ว ขายไข่น้ำอย่างนี้ภาษีกุ้ง
น้ำหลกบ่
กูก็บ่เห็นบ่ปีปีนี้
ไปแล้วพี่น้องฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พ้อไปคลิปหน้าสบายดี ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
มี กุ้งบืด